ฮัลโหล
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง
งงมากอยากโทรหาแต่ก็ทำไม่ได้เพราะผู้ลงทะเบียนซิมไม่เป็นวสันหลายคนก็คงจะเจอกับปัญหาแบบนี้ใช่ไหมคะซื้อซิมเติมเงินที่ร้านค้าแล้วก็ลืมพกบัตรประชาชนไปด้วยวสันหรือบางคนก็ได้ซิมฟรีมาหาบางคนก็หาด้วยว่าสั่งซื้อซิมทางออนไลน์แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนซิมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมลงทะเบียนซิมให้ถูกต้องตามกฎของกสทช.เพื่อป้องกันการนำซิมไปกระทำผิดกฎหมายนะคะ เอาละค่ะวันนี้อยากจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนซิมแบบง่ายๆพร้อมกันหรือยังจ้าแม่จ้า เริ่มต้นโหลดแอป My AIS ด้วยหมายเลขปัจจุบันที่ใช้งานอยู่หรือผ่าน Wi-Fi แกะซิมแล้วจำ PUK code เปิดแอป My AIS กดเลือกเมนูเปิดใช้ซิม ใส่เบอร์มือถือและ PUK code กดเลือกภาษาไทยเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมแล้วกดเริ่มทำตามขั้นตอนในระบบลงทะเบียนและกดยืนยันข้อมูลเท่านี้ซิมเติมเงินของเราก็พร้อมใช้งานจะโทรจะเล่นเน็ตราแม่ราแม่ฮาเร ง่ายๆแบบนี้ทุกคนสามารถทำกันเองได้ทุกที่ทุกเวลาเลย
ว่างไหมสักนาที
เปิดซิมกัน